เช้าวันหนึ่ง เด็กหญิงน้ำหวานร้องไห้เสียงดัง เพราะลืมเอาแบบฝึกหัดมาส่งครู แม่เปิดกระเป๋านักเรียนให้ดู แล้วพูดเบาๆ แม่ช่วยหาให้นะลูก ขณะค้นหาแม่เจอผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆ อยู่มุมกระเป๋า นี่มันของแม่ เด็กหญิงพูดอย่างแปลกใจ แม่ยิ้ม แม่ใส่ไว้เผื่อลูกต้องร้องไห้ แม่คิดไว้เหรอคะว่าหนูจะร้องไห้ แม่ไม่ตอบ แต่ค่อยๆ เช็ดน้ำตาบนแก้มน้ำหวานอย่างแผ่วเบา สุดท้าย แม่ก็เจอแบบฝึกหัดที่หล่นอยู่ใต้หนังสือ น้ำหวานยิ้มกว้างทันที หนูรอดแล้ว ก่อนแยกกันหน้าโรงเรียน แม่ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้ เก็บไว้นะลูก บางทีน้ำตาไม่ได้ไหลแค่ตอนเสียใจ แต่มันไหลตอนเราดีใจ หรือคิดถึงแม่ก็ได้ เย็นวันนั้น แม่เปิดกระเป๋าตัวเอง เจอผ้าเช็ดหน้าผืนเดิมกลับมาอยู่ในนั้น พร้อมโน้ตเขียนด้วยลายมือลูกว่า ไว้แม่ร้องไห้ หนูจะเป็นคนเช็ดให้นะคะ คนที่เตรียมผ้าเช็ดหน้าให้เราเสมอ คือคนที่ไม่อยากให้เราร้องไห้ แม้บางครั้ง เขาเองจะต้องซ่อนน้ำตาไว้เงียบๆ